ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาอยู่กับบรรยากาศ คอกวัวยามแลงของชาปัญญาฟาร์มคือเก่านะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับชาปัญญาฟาร์มก็ไปตัดหญ้ามาให้งัวกินในยามมื้อแลงทุกมื้อนะครับการเลี้ยงวัวก็ถือว่าเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับการบริหารจัดการคอกวัวนะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับใน วิถีและวิธีการเลี้ยงของแต่ละคอกแต่ละฟาร์มนะครับอย่างของชาปัญญาฟาร์มเนี่ยครับเฮาก็เลี้ยงในตอนเช้าเราก็ ปล่อยแปลงแทะเล็มทั้งวันนะครับ ในช่วงเย็นเราก็ตัดหญ้าให้วัวกินในทุกวันเช่นกันนะครับก็มีหลายคนหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่านะครับ แปลงปล่อย ที่มันมีหญ้าเพียงพอให้วัวแทะเล็มทั้งวันอยู่แล้วเนี่ยจำเป็น ด้วยหรือนะครับที่จะไปตัดหญ้ามาให้งัวกินในยามมื้อแลงอีกนะครับจริงๆมันก็ถือว่ามันมีความจำเป็นนะครับ เพราะว่า งัวเนี่ยมัน แทะเล็มทั้งวันก็จริงนะครับมันก็อิ่มแค่ในช่วงกลางวันนะครับฮอดมายามมื้อแลงมันก็หิวอีกคือเก่านะครับ แต่คันหิวแล้วขังคอกไว้มันก็ออกไปหาเล็มกินบ่ได้นะครับ หลายคอกหลายฟาร์ม ก็อาจจะเป็น ปล่อยแทะเล็มทั้งวันตอนเย็นไม่ได้ไปตัดหญ้าให้ก็ ใช้เป็น ฟางให้งัวกินเบิดคืนให้งัวได้กินอิ่มคือเก่านั่นแหละครับแต่ชาปัญญาฟาร์มเราก็มีแปลง ปลูกหญ้าเนาะครับหญ้าเราก็ มีพอสมควรเราก็ไปตัดหญ้ามาเสริมให้วัวกินนะครับโดยเฉพาะในห้วงนี้นะครับทาง อีสานบ้านผมนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นสิมักใช้คำว่า คันงัวบ่อ้วนยามฝนมันสิไปอ้วนยามใดได้นะครับก็เป็นด้วยวิถีและวิธีการเลี้ยงนะครับก็ด้วยวิถีในชนบท อีสานแถวบ้านผมเนี่ยครับ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น เพิ่นก็เลี้ยงด้วยหญ้าเป็นหลักเสียส่วนใหญ่นะครับปล่อยตามท้องไร่ท้องนาปล่อยตาม ไร่ตามสวนนะครับหากินตามข้างทางนะครับแล้วในช่วงหน้าฝนมันก็มีหญ้าเพียงพอที่จะไปหามาเพิ่มมาเสริมมาเติมให้วัวได้กินนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องก็ต้องขอบอกว่า ในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันเป็นช่วงที่ สิได้อัดงัวสิได้ขุนงัวนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมให้วัวมีความสมบูรณ์พันธุ์นะครับ มีแล้วพอมีความสมบูรณ์พันธุ์วัวมันก็จะไปแสดงอาการความสมบูรณ์พันธุ์คือเป็นสัดนะครับมักเป็นสัดในหน้าหนาวนะครับเอาว่ามัน ผ่านความร้อนแรงจอยสูบโซ่มาอดอดอยากอยากมาใน หน้าแล้งนะครับพอมาช่วงหน้าฝนหญ้ามีให้แทะเล็มบ่อึดนะครับ คนผู้มันก็ไปตัดหญ้ามาให้งัวงัวก็ได้กินอิ่มอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับแล้วมันก็สิไปผลิดอกออกผล งัวมักสิเป็นสัตว์ในช่วงหน้าหนาวนั่นแหละครับพี่น้องครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นข้อดีจัดจัดจ้าจ๋าเลยนะครับสำหรับส่วนตัวนะครับของชาปัญญาฟาร์มนะครับ ก็คือว่า วัว ผมเนี่ยวัวของคอกชาปัญญาฟาร์มเนี่ย ก็อย่างที่กล่าวให้ฟังแล้วในข้างต้นนะครับกลางวัน เดินแปลง แทะเล็มทั้งวันนะครับ แล้วกลางคืนนะครับเราตัดหญ้ามาให้เอาใส่หญ้าไว้เต็มรางเลยนะครับ การที่มีหญ้าเต็มห้างนะครับบางท่านบางคนก็จะชอบพูดว่าขันงัวกินเบิดขึ้นเนี่ยมันสิจ่อยนะครับแต่ในมุมมองส่วนตัวที่เราเลี้ยงวัวมานะครับของชาปัญญาฟาร์ม มันก็กินของมันทั้งคืนนะครับมันหิวตอนไหนมันก็ลุกมากินนะครับแล้ว ในการนี้เนี่ยผมมองว่าวัว มันกินดีกว่าในช่วงกลางวันด้วยซ้ำนะครับกลางวันเนี่ย ในช่วงที่มีแมลงนะครับเอาว่าหน้านี้แมลงวันเยอะนะครับแมลงวันก็จะรบกวนวัวในช่วงกลางวันนะครับกินไปหนหวยไปกินไปหนหวยไปนะครับมันก็จะไม่ได้มีความสุขอิ่มเอมกับการกินสักเท่าไหร่นักนะครับรวมถึงฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกมางัวเปียกฝนวัวไม่แทะเล็มนะครับ วัวก็ไปหลบลี้หนีฝนครับมันก็ไม่ไปแทะเล็ม ถึงมีแปรงแทะเล็มมันก็ไม่รู้ว่ามันจะได้กินอิ่มหรือไม่นะครับ รวมถึงวันที่มันแดดร้อนจัดๆนะครับวัวก็ไม่ได้ชอบแดดร้อนจัดๆเช่นกันนะครับแต่ แค่ทนร้อนได้ดีกว่าควายนะครับเมื่อมันหิวมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปเล็มหญ้าตากแดดจัดๆนะครับ แต่การที่ได้กินตอนกลางคืนนะครับอากาศเย็นสบายนะครับ แมลงรบกวนแมลงวันไม่มีแมลงหวี่ที่จะมาตอมตาไม่มีนะครับมีบ้างก็แต่ยุงนะครับ ไหนๆยุงมันกัดมันนอนลำบากมันนอนยาก ก็ ลุกมาหากินโลดนะครับมันก็อาจจะคิดแบบนั้นนะครับครับแล้วใน สิ่งที่มันดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดที่ ของคอกชาปัญญาฟาร์มเลยครับพอ วัวมันได้กินทั้งคืนนี่ครับ ไม่รู้ว่ามันจะลุกมากินตอนไหนก็ช่างมันเถอะครับหรือกินเสร็จมันก็ไปนอนเคี้ยวเอื้องนอนหลับไปตื่นมาหิวก็มากินอีกแต่สิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับวิถีและวิธีการเลี้ยงของเรา มากที่สุดก็คือ วัวมันไม่ร้องครับพี่น้อง วัวไม่ร้องพร่ำเพรื่อครับ เพราะมันบ่ฮ้องพร่ำเพรื่อครับพี่น้องเวลาที่มันร้องนั่นคือมันมีเหตุนะครับ เราไม่ได้อยู่กับวัวไม่ได้นอนด้วยกันกับวัวนะครับเราก็ไม่ได้มาดูวัว24ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าวัวมันร้องนะครับในช่วงกลางคืนนะครับ แสดงว่ามันน่าจะมีเหตุอันใดอันหนึ่งนะครับ มันร้องแล้วร้องตื่นตกใจนะครับไม่ใช่ร้องหิวนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้กินเนี่ยมันเห็นคนมันก็ร้อง เพราะว่ามันหิวนะครับถ้า แล้วยิ่งในช่วงเช้านะครับอย่างในช่วงเช้าเนี่ย ถ้าสัก7 โมง 8 โมงเนี่ยครับ ถ้าวัวร้องก็แสดงว่ามันมีเหตุเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันอิ่มทั้งคืนนะครับ วัวผม9 โมงเช้าถ้ายังไม่ปล่อยออกจากคอกมันก็จะไม่ร้องสักแอะนะครับเพราะว่ามันอิ่มทั้งคืนมันก็จะนอนเพลินๆสบายๆไปนะครับแต่ถ้าปล่อยออกจากคอกก็จะไปเดินเล่นแล้วก็เล็มนิดหน่อยแล้วก็10 โมง 10 โมงครึ่งก็นอนพักผ่อนกลางวันแล้วนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงด้วยวิธีการแบบนี้นะครับแต่ถ้าในช่วงเช้าเนี่ยถ้า6 โมงเช้า 7 โมงเช้าถ้าวัวร้องเนี่ยแสดงว่า ต้องเป็นเหตุหรือวัวเป็นสัตว์นะครับ ปัจจุบันวัวของชาปัญญาฟาร์มเหลือแต่วัวสาวน้อยนะครับอันนี้ยิ่งดูยากนะครับเพราะว่า มันเป็นวัวสาวน้อยที่ไม่เคยเป็นสัตว์ประมาณนี้นะครับไม่เคยเป็นสัตว์แล้วก็ถ้าเป็นสัตว์บางทีมันก็เป็นสัตว์ไม่ชัดเจนด้วยมันก็ไม่รู้ตัวมันเองว่ามันกระวนกระวายจะเป็นอะไรนะครับซึ่งปัจจุบันสาวน้อยของชาปัญญาฟาร์มก็ผสมไปแล้ว3ตัวนะครับมีสาวน้อยอยู่ 4-5 ตัวนะครับผสมไปแล้ว3ตัวนะครับก็ รอลุ้นว่าจะผ่านรอบ หน้าหรือเปล่านะครับก็ต้องขอบอกว่าอย่างนั้นนะครับนั่นครับ สำหรับข้อดีจัดๆข้อดีหนักๆเลยนะครับของการที่เรา ตัดหญ้า หาหญ้ามาใส่รางอาหารไว้ให้วัวกินนะครับ วัวก็จะได้กิน แบบ สบายๆบรรยากาศสบายๆมีความอยากเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะไม่มีสิ่งรบกวนนะครับ ธรรมชาติก็ไม่ได้รบกวนนะครับฝนตกก็ไม่ได้ตากฝนกินนะครับมันอยู่ในคอกนะครับแดดร้อนจัดๆก็ไม่ได้ทนทุกข์ทรมานกับการกินนะครับกินสบายๆนะครับไม่มีแมลงวันไม่มีแมลงรบกวนเท่าช่วงกลางวันนะครับเพราะว่าแมลงวันแมลงหวี่มันกวนหนักจริงๆนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็วัวมันก็จะไม่ได้ร้องพร่ำเพรื่อนะครับเพราะว่ามันอิ่มนะครับถ้ามันร้องแสดงว่ามันมีเหตุให้เราต้องรีบมาดูนะครับและหลักใหญ่ใจความสำคัญนะครับในห่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับวัวได้กินอิ่มตลอดนะครับ มันก็จะ ส่งผลให้วัวมีความสมบูรณ์พันธุ์นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ วัวก็จะเป็นสัตว์ให้เห็นนะครับ แล้วก็จะได้ผสมพันธุ์เพื่อที่จะได้ขยายคอกขยายฝูงต่อไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวิถีและวิธีการ เลี้ยงวัวมันก็เปลี่ยนทั้งศาสตร์และศิลป์อย่างที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องมีแปลงปล่อยขนาดใหญ่นะครับแต่ต้องมี ปริมาณอาหารที่ให้วัวได้กินอย่างเพียงพอนะครับ แล้วแต่พี่น้องจะสะดวกให้อาหารวัวเป็นอะไรนะครับแต่อย่าให้วัวได้อดได้ ผอมจ่อยซูบโซเถอะเนาะครับ เพราะว่าวัวผอมมันก็ส่งผลเสียต่อ สุขภาพของวัวนะครับ ไม่เป็นสัดบ้างอ่อนแอต่อโรคบ้างนะครับ รวมถึงเวลาที่จะขายมันจ่อยซูบโทรมมันก็บำรุงให้มันกลับมาอ้วนคืนยากลำบากมากๆนะครับครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้ <coughs> พี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวกับผมทุกคนทุกท่านนะครับ มีความคิดอย่างไร ก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับชาปัญญาฟาร์มเราไม่ได้เป็นปราชญ์แห่งการเลี้ยงวัวนะครับเรานำเสนอวิธีการเลี้ยงของเรานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับจะเลี้ยงวัวอย่างไรก็ได้นะครับขอให้ มันง่ายนะครับมันจัดการง่าย คนไม่ได้เหนื่อยไม่ได้เปลืองแรงมากนะครับวัวได้กินอิ่มพักผ่อนนอนหลับนะครับเท่านี้นะครับคนเลี้ยงเป็นสุขคนเลี้ยงสบายวัวก็มีความสุข อิ่มเอมสมบูรณ์พันธุ์นะครับลาไปก่อนครับพบกันใน EP ต่อๆไปครับสวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม